เฮ้น้องๆทุกคน รู้ไหมว่าวันนี้พี่เจอเรื่องแปลกๆในโรงเรียนมา มีเพื่อนคนนึงโดนแกล้งในห้องน้ำแต่เขาไม่รู้จะทำยังไง น้องๆคิดว่าเราควรช่วยยังไงดี
อ้าว แย่จัง แล้วทำไมเพื่อนคนนั้นถึงไม่บอกครูล่ะพี่เบ้
เพื่อนคนนั้นอายและกลัว ไม่รู้ว่าควรพูดยังไงดี พี่เลยคิดว่าถ้าเรารู้วิธีจัดการกับเรื่องแบบนี้ มันจะดีมากเลยนะน้องมูมู
จริงด้วย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะฮะ
พี่มีความรู้เด็ดๆมาแชร์ มันชื่อว่าเพศศึกษา ซึ่งจะช่วยให้เรารู้จักปกป้องตัวเอง และช่วยเหลือเพื่อนๆได้ด้วย อยากรู้ไหมว่ามันจะยังไง
อยากรู้ฮะ เล่าให้ฟังหน่อย
ได้เลย เพศศึกษาไม่ใช่แค่เรื่องการมีเพศสัมพันธ์อย่างที่หลายคนเข้าใจผิดกันนะ แต่มันคือเรื่องที่ช่วยให้เราเข้าใจร่างกาย อารมณ์ และสิทธิของตัวเองมากยิ่งขึ้น
อ๋อ แล้วมันจะช่วยเพื่อนที่โดนแกล้งในห้องน้ำได้ยังไงอ่ะพี่เบ้
โห ช่วยได้เยอะมากเลยนะน้องมูมู ลองนึกภาพตาม ถ้าเราได้เรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆ เราก็จะรู้ว่าไม่มีใครมีสิทธิ์มาแตะต้อง หรือทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ เพื่อนเราก็จะกล้าบอกครูหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ เราจะรู้จักปกป้องตัวเองได้ดีขึ้น เช่น รู้ว่าอะไรคือการล่อลวงทางออนไลน์ หรือการถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ
จริงด้วย แต่ถ้าเกิดมีคนมาทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจล่ะ เราต้องทำยังไง
เพศศึกษาจะช่วยให้เรากล้าพูด และกล้าปฏิเสธ เมื่อรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือถูกละเมิด และที่สำคัญมันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ในเรื่องเกี่ยวกับร่างกาย ความสัมพันธ์ และอารมณ์ของตัวเองด้วยนะ
โห ฟังดูสำคัญจังเลย แล้วเราจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงบ้างคะพี่เบ้
เราสามารถเรียนรู้ได้จากหลายที่เลยนะน้องมูมู ทั้งที่โรงเรียน จากพ่อแม่ หรือผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจ แต่วันนี้เรามีพี่สายเด็กมาช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะ พี่สายเด็กฮะ พี่สายเด็ก น้องมูมูอยากคุยด้วยฮะ
สวัสดีมูมูและน้องๆทุกคนนะ พี่สายเด็กขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า พี่อยากเน้นย้ำว่า เพศศึกษามันไม่ใช่แค่เรื่องเพศสัมพันธ์ แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจและเคารพตัวเองและผู้อื่นด้วย
ใช่เลยพี่สายเด็ก แล้วพี่มีคำแนะนำอะไรสำหรับน้องๆไหมฮะ
พี่อยากให้น้องๆจำไว้ว่าร่างกายของเราเป็นของเรา ไม่มีใครมีสิทธิ์มาบังคับ หรือทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเกิดอะไรที่ไม่โอเค น้องๆก็มีสิทธิ์พูดว่าไม่ และขอความช่วยเหลือได้เสมอนะ
โอ้โห เข้าใจละ ขอบคุณมากเลยฮะพี่สายเด็ก
ใช่แล้ว และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเพศศึกษาถึงสำคัญกับทุกคน ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจและดูแลตัวเองได้ดีขึ้น
มู่เข้าใจแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่เบ้และพี่สายเด็ก
และสำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ พี่หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ จำไว้ว่าการเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรับผิดชอบ เคารพตัวเองและผู้อื่น แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย